ด้านคนร้าย พวกมันรู้แล้วว่าอาวุธเทพยั้งปฐพีอยู่ที่ใด อาวุธชิ้นนี้ถูกฝังไว้ใต้ผืนดินเขาเยียนหลาน ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าปีศาจที่อีโมดูแล การช่วงชิงมานั้นคงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ หากชิงมาเขาเยียนหลานก็จะถล่มเช่นกัน และหากทำให้พระเอกตายผู้ที่ร่วมคำสาปกับเขาก็ต้องตายด้วย หัวหน้าคนร้ายจึงส่งลูกน้องที่ชื่อว่าหลิงเจียง ลงไปแดนมนุษย์รอจนครบ7วัน เมื่อคำสาปร่วมชะตาสิ้นฤทธิ์ให้สังหารพระเอกทันที ส่วนอาวุธเทพยั้งปฐพีนั้น มีแผนสำรองอยู่แล้วว่าจะให้ใครไปนำมันมา วันนี้มีการประชุมในแดนสวรรค์ คนร้ายที่ชื่อว่าไทโย รายงานต่อฮ่องเต้สวรรค์ว่าค้นพบอาวุธยั้งปฐพีที่พระเอกเคยใช้ในอดีตแล้ว มันอยู่ในเขาเยียนหลาน ซึ่งเป็นที่พักอาศัยของเผ่าปีศาจ ขอให้ฮ่องเต้ส่งคนไปค้นหามัน ฮ่องเต้จึงมอบหมายหน้าที่นี้ให้พี่สาวนางเอก เพราะนางคือผู้คุมหอสัจธรรมผู้ดูแลอาวุธเทพ หลังเลิกประชุมไทโยได้มาหาพี่สาวนางเอก พูดจาดูถูกนาง หาคำพูดยุแยงพี่สาวนางเอกเพื่อให้นางมีความกล้า ที่จะนำยั้งปฐพีกลับมาให้ได้ เพื่อกำราบคำดูถูกของเขา ซึ่งมันก็ได้ผล ด้านพระเอก หวีโม่ได้ถ่ายพลังให้เขา แต่พลังพวกนั้นไม่อาจเข้าสู่ร่างกายของพระเอกได้เลย ทุกคนจึงกังวลกันมาก พลังเซียนของพระเอกล้นทะลักออกจากร่างแล้ว ไม่เกิน1วันเขาจะต้องตาย นางเอกจึงตัดสินใจว่านางจะใช้คัมภีร์ไทซู ลองรักษาพระเอกดู หวีโม่บอกว่าไม่ได้ ตอนนี้พลังเซียนของพระเอก แข็งกร้าวยากเกินควบคุม ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปจะทำร้ายนางเอกเอา นางเอกจึงตอบว่านางไม่กลัวเจ็บ นางเอกไม่ฟังที่หวีโม่พูด นางลงมือช่วยพระเอกทันที จึงเกือบถูกพลังย้อนกลับ โชคดีที่หวีโม่มาขวางไว้ได้ทัน แต่นางเอกขอหวีโม่ลองอีกครั้ง ครั้งนี้นางเอกถูกพลังย้อนกลับเข้าหาตัวเองเต็มๆ เมื่อเห็นว่านางเอกดื้อดึงขนาดนี้ หวีโม่จึงร่ายอาคมให้นางเอกสลบไป ก่อนจะพาร่างพระเอกไปแช่บ่อน้ำพุร้อน ด้านพี่สาวนางเอกนั้น นางลงมายังเขาเยียนหลานเพื่อเก็บอาวุธยังปฐพี ก่อนหน้านี้เซียนมัจฉาได้พูดบางอย่างกับนางเกี่ยวกับเขาเยียนหลาน แต่ตอนนั้นเขายังพูดไม่ทันจบ ก็ถูกไทโยขัดซะก่อน บางทีที่เขาเยียนหลานอาจมีอะไรแปลกประหลาดอยู่จริงๆ พี่สาวนางเอกเดินสำรวจเขาแห่งนี้ จนเจอร่างของพระเอกที่แช่อยู่ในบ่อน้ำพุร้อน พระเอกนั้นเขาอยู่ตามลำพัง นางจึงเดินเข้าไปหาเขาและเห็นว่า อาภรณ์เซียนของพระเอกฉีกขาดเสียหาย นางรู้ว่าสิ่งนี้มันอันตรายมาก จึงได้ถ่ายพลังรักษาพระเอก แต่ร่างของพระเอกก็ไม่รับพลังของนาง เมื่อสังเกตดูดีๆ จึงรู้ว่าเขาถูกคำสาปร่วมชะตา และฝ่ามือศิลาโรย พี่สาวนางเอกจึงนำยาจิตวิสุทธิ์มาทาให้พระเอก มีเพียงสิ่งนี้ที่จะทำให้พลังเซียนในร่างมั่นคงขึ้นบ้าง นางไม่เข้าใจเหตุใดพระเอกจึงอยู่ในเขตแดนปีศาจ ระหว่างนั้นนางได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินมา จึงรีบไปหลบหลังต้นไม้ ทำขวดแก้วละอองดาวตกพื้น เป็นนางเอกที่มาหาพระเอก พี่สาวนางเอกดีใจมากที่ได้เห็นนางเอกอีกครั้ง แต่นางละอายใจเกินกว่าจะกล้าปรากฏตัวต่อหน้านางเอก จึงได้วิ่งหนีไปที่อื่น นางเอกเห็นละอองดาวแดนสวรรค์ลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ รับรู้ได้ว่าอาจเป็นพี่สาวของตน จึงรีบวิ่งตามหาจนมาถึงทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง แต่พี่สาวก็ไม่ยอมออกมาเจอนางเอก นางเอกจึงแสร้งทำเหมือนว่าตนสะดุดล้ม พี่สาวจึงใช้รากบัวรับร่างนางเอกไว้ สองพี่น้องได้เผชิญหน้ากัน พี่สาวนางเอกกล่าวโทษตนเองที่เคยทำร้ายนางเอก นางเอกนั้นไม่เคยโกรธพี่สาวเลย ทั้งสองจึงพูดความรู้สึกของตนเองออกมา จากนั้นก็คืนดีกัน นางเอกบอกว่ามีเพียงความตายเท่านั้นที่จะมาแยกนางกับพี่สาวได้ พี่สาวนางเอกร้องไห้ด้วยความซึ้งใจ นางเอกก็เช่นกัน สองสาวยืนกอดกันด้วยรอยยิ้ม จากนั้นก็นั่งคุยกันต่อในทุ่งหญ้า นางเอกถามพี่สาวว่า พอจะรู้หรือไม่ว่าจะตามหาอาวุธเทพยังปัตภีได้อย่างไร ตอนนี้พระเอกได้รับบาดเจ็บ มีคนบนแดนสวรรค์ไม่อยากให้เขากลับไป พี่สาวนางเอกคิดว่าหรืออาจเป็นไทโย นางเอกเล่าต่อว่า พระเอกสูญเสียความทรงจำของภพเทพ ตบะก็สูญสลายกลายเป็นมนุษย์ธรรมดา ทั้งยังถูกคำสาปร่วมชะตาและฝ่ามือศิลาโรย พลังเซียนพลุ่งพล่านยากที่จะทำให้สงบ หากไม่ได้อาวุธเทพยังปัตภีมาทำให้วิญญาณเซียนมั่นคง พระเอกจะต้องตาย พี่สาวนางเอกจึงบอกว่า แดนสวรรค์มีกฎว่าใครหน้าไหนก็ไม่อาจแทรกแซงการเผชิญด่านเคราะห์ของเทพเซียนได้ และภารกิจที่นางลงมาโลกมนุษย์ครั้งนี้ ก็เพื่อเก็บอาวุธเทพยังปัตภีกลับไป ตามกฎข้อบังคับของแดนสวรรค์ นางควรนำยังปัตภีกลับไปยังแดนสวรรค์ก่อน จากนั้นรายงานเรื่องที่พระเอกได้รับบาดเจ็บ แล้วค่อยมาช่วยเขาทีหลัง นางเอกตอบว่าไม่ทันการแล้ว พระเอกกำลังจะตาย ยิ่งไปกว่านั้น ผู้ที่ลอบทำร้ายเขายังอยู่ในแดนสวรรค์ หากยังปัตภีกลับคืนสู่แดนสวรรค์ พระเอกต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย นางเอกขอร้องให้พี่สาวช่วย พี่สาวจึงบอกว่านางมีวิธีหนึ่ง คือให้พระเอกตายก่อนหนึ่งครั้ง ยามนี้พระเอกเหลือเคราะห์สุดท้ายหนึ่งอย่าง ซึ่งก็คือเคราะห์ตาย อาวุธเทพเป็นของพระเอกมันจะพิทักษ์ผู้เป็นนายโดยธรรมชาติ เมื่อดวงผู้เป็นนายกำลังจะถึงฆาต หากอาวุธเทพอยู่ในรัศมี10 ลี้ จะรับรู้ถึงความรู้สึกนี้และกลับมาอยู่ข้างกายผู้เป็นนาย นางเอกเข้าใจความหมายที่พี่สาวบอก วิธีนี้ไม่เพียงแต่ช่วยพระเอกได้ แต่ยังสามารถทำให้เขากลับคืนสู่ตำแหน่งตี้จิน เผชิญด่านเคราะห์ได้สำเร็จ แต่พี่สาวนางเอกกลัวว่าอาจจะไม่ทันกัน เพราะวิญญาณเซียนของพระเอกกำลังจะระเบิด เมื่อร่างกายเสียหายคงไม่อาจรักษาวิญญาณเซียนไว้ได้ เมื่อถึงเวลานั้น ต่อให้หาอาวุธเทพยังปัตภีเจอ พระเอกก็จะยังดับสลายกลายเป็นเถ้าถ่าน ทั้งหมดก็จะไร้ความหมาย นางเอกบอกว่านางไม่มีทางให้ร่างกายพระเอกเสียหายแน่ พี่สาวนางเอกรู้ว่านางเอกคงคิดจะใช้หัวใจอีกครึ่งดวงช่วยพระเอก จึงห้ามนางเอกทันที และขังนางเอกไว้ในกรอบแก้ว กล่าวว่านางไม่อาจสูญเสียนางเอกไปได้ ส่วนพระเอกนั้นเขาเป็นถึงตี้จวิน มีคนนับหมื่นนับพันสามารถปกป้องเขา พี่สาวนางเอกจะพาพระเอกกลับแดนสวรรค์ ขณะเดียวกันนั้น หลิงเจียงก็ได้มาหาพระเอกและค้นพบว่า พระเอกมีตราสัญลักษณ์อสุรา ซึ่งนับว่าเป็นคนเผ่าเดียวกันกับเขา ระหว่างนั้นพี่สาวนางเอกก็กำลังมาพอดี หลิงเจียงจึงต้องหลบไปอยู่ที่อื่นก่อน พี่สาวนางเอกปลอมตัวเป็นนางเอกและจะพาพระเอกกลับแดนสวรรค์ ช่วงเวลานี้พระเอกก็ฟื้นขึ้นพอดี เขารู้สึกว่านางเอกในตอนนี้มีท่าทีแปลกไปจากเดิม อีกทั้งยังกล่าวว่าอยากไปดูดาวกับเขา ด้านนางเอกตัวจริงนั้น นางรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่า พี่สาวคงไม่ยอมให้นางช่วยพระเอก นางเอกจึงเก็บกริชของพี่สาวไว้ และใช้มันทำลายกรอบแก้วที่พี่สาวสร้างจนสำเร็จ พระเอกรู้ว่าคนตรงหน้าของเขาไม่ใช่นางเอกแน่ๆ จึงชี้ดาบไปที่นาง พี่สาวนางเอกจึงถามพระเอกว่า รู้ได้อย่างไร พระเอกตอบว่า ฝีเท้าและท่าทางของนางไม่เหมือนนางเอก ยิ่งไปกว่านั้นนางเอกเคยเหยียบย่ำธารดาราที่เขามอบให้นางจนละเอียดยิบ นางเอกตัวจริงไม่มีทางไปดูดาวกับเขา นางเอกที่ฟังอยู่แทบหลั่งน้ำตาออกมา ตอนที่พระเอกกล่าวว่า ความทรงจำที่ดีที่สุดของเขา คือการได้ดูดาวกับนาง พระเอกถามพี่สาวนางเอกที่ปลอมเป็นนางเอกว่า นางเป็นใครกันแน่ พี่สาวนางเอกตอบว่า นางก็เป็นเหมือนพระเอกที่ใจผูกอยู่กับนางเอก ทั้งสองกำลังจะต่อสู้กัน นางเอกรีบปรากฏตัวออกมาและห้ามพวกเขาไว้ นางเอกกล่าวว่า หากพี่สาวดึงดันที่จะเอาตัวพระเอกไป เช่นนั้นขอนางคุยกับเขาหน่อย นางเอกใช้รากบัวของตัวเองมัดร่างพี่สาวไว้ จากนั้นถามพระเอกว่า รู้ได้อย่างไรว่าไม่ใช่นาง พระเอกตอบว่า ผู้ที่ใจรักไม่เพียงแต่ต้องใช้ตามอง แต่ยังต้องใช้หัวใจด้วย นางเอกพยายามสั่งให้ตัวเองไม่ซึ้งใจไปกับคำพูดของพระเอก นางถามเขาว่า เขาบอกว่าเขารักนาง เช่นนั้นใช้สิ่งใดพิสูจน์ได้บ้าง พระเอกจึงมอบกระบี่ของเขาให้นางเอก มีเพียงสิ่งนี้ใช้พิสูจน์ใจเขา นางเอกรับกระบี่มาพร้อมกับพูดว่า ชีวิตของเขาสละให้นางได้หรือไม่ พระเอกตอบว่าเขายินดี นางเอกใช้กระบี่จ้วงแทงไปที่หัวใจของพระเอก นางกล่าวทั้งน้ำตาว่า เขาเคยเป็นหนี้ชีวิตนาง บัดนี้ได้ชำระคืนแล้ว นับแต่นี้ไป เราสองคนไม่ติดค้างกันอีก พระเอกจึงจับกระบี่และดึงมันแทงลึกเข้าไปในหัวใจของเขาจนทะลุหลัง บอกนางเอกว่า เขาเคยบอกแล้วชีวิตนี้ของเขาเป็นของนาง ในเมื่ออยากได้ก็เอาไปเถิด เพียงแค่รักถลำลึกไร้หนทางตัดขาด พระเอกเอื้อมมือไปทางนางเอก หมายได้สัมผัสใบหน้าของนาง แต่ร่างของเขากลับตกลงไปในบ่อน้ำพุร้อนซะก่อน ยังปฐพีที่อยู่ใต้ผืนดินรับรู้ได้ว่าพระเอกกำลังจะตาย มันจึงปรากฏออกมา ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ 46 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า